ผ่านไปนะครับวิทยากรสองท่านนะครับท่านแรกก็สนุกสนานครื้นเครงนะครับท่านที่สองก็ต้องบอกว่าวิทยากรท่านที่สองเนี่ยท่านเป็นอดีตสาวแบงค์นะครับแล้วก็หลังจากที่ได้พูดคุยกับเธอนะก็จะได้เห็นว่าเธอเนี่ยมีเขาเรียกวิญญาณนะครับของการเป็นนักธุรกิจนะครับจะ มีวิญญาณของการเป็นผู้ให้นะครับแล้วก็พยายามตอบโจทย์นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอย่างนี้อยากจะก้าวไปพร้อมกับซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยแห่งนี้นะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับกับวิทยากรท่านสุดท้ายนะครับซึ่งต้องบอกว่าวิทยากรท่านนี้นะครับมีประวัติที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันนะครับอดีตนะครับท่านเคยเป็นแม่ค้านะครับขายเสื้อผ้าแล้วก็ต้องบอกว่าอยู่ในห้างดังเลยนะครับในห้างดังเเป็นผู้ที่มีจิตใจนะครับในการรักการขายนะครับแล้วก็ต้องการแรงบันดาลใจใหม่ๆนะครับแล้วก็อยากจะได้อาชีพนะครับที่ตอบโจทย์เกี่ยวเรื่องรายได้นะครับและเธอก็ตัดสินใจนะครับเลือกในงานประกันชีวิตนะครับท่านวิทยากรท่านนี้นะครับท่านได้เข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตนะครับ ในเดือนพฤษภาคมปี หกสิบเอ็ด นะครับด้วยเบี้ยประกันนะครับที่เก็บไปแล้วมากกว่า สิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาทนะครับซึ่งคติพจน์ประจำใจเธอนะครับท่านบอกว่าหากยังไม่มีสิ่งที่รักนะครับก็ให้รักสิ่งที่ทำนะครับก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับคุณกัญญาพัฒน์นะครับอนันต์นะครับ
กันภัทร
กันณพัฒน์นะครับอนันต์ขออภัย ดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านวิทยากรนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตท่านวิทยากรแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญณภัทรอานันต์นะคะ ชื่อเล่นชื่อนุชค่ะ ตอนนี้ตำแหน่งนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายขายนะคะ สังกัดนะคะ จี เอ็ม แม่อ้อยสรวีมงคล สำนักงาน Number One รามสองค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีนะครับต้องขออภัยด้วยนะผมขออนุญาตเรียกคุณนุชแล้วกันนะครับอ่าระหว่างสัมภาษณ์กันก็คุยกันหลายครั้งแล้วเหมือนกันน่าสนใจนะครับคุณนุชครับขออนุญาตสอบถามคุณนุชเป็นคนที่จังหวัดอะไรครับ
ใช่ค่ะ เชียงใหม่ค่ะ
โอ้สาวเชียงใหม่
ใช่เจ้า
เกิดที่
<laughs> เชียงใหม่ค่ะ
เรียนที่
เชียงใหม่ค่ะ
โตที่
เชียงใหม่ค่ะ
เริ่มงานครั้งแรก
เอ่อ เริ่มงานครั้งแรกกรุงเทพค่ะ
อ้าวนึกว่าจะเชียงใหม่ <laughs> วิทยากรวิทยากรสองท่านนี้เขาเกิดโตทำงานเชียงใหม่กันหมด
อ๋อไม่ค่ะ เราก็อยากมาอยู่กรุงเทพเติบโตกรุงเทพก็เป็นแหล่งหาเงินอีกทางหนึ่ง
อ่า โอเคแสดงว่าคุณนุชเองต้องบอกว่าอย่างนี้พื้นเพเนี่ยเราเป็นเกิดโตเราทำทุกอย่างอยู่ที่กรุงเทพหมดเอ้ยอยู่ที่อยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็ตัดสินใจมาเริ่มอาชีพ
ใช่ค่ะ ที่กรุงเทพ
อาชีพแรกเนี่ยที่กรุงเทพนะครับขออนุญาตสอบถามครับย้อนกลับไปหน่อยตอนนั้นอาชีพแรกที่เข้าสู่กรุงเทพนี่ทำอะไรครับ
ใช่ค่ะ เอ่อ ขายของค่ะ ขายทุกอย่างนะคะ
ก็คือทำงานทางด้านการขาย
ใช่ค่ะ ชอบชอบขายของ ชอบนับเงิน ชอบอธิบาย เอ่อ ก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่ซื้อมาขายไปชอบหมดเลย
ครับ
ค่ะ ชอบการ เอ่อ นับเงิน อธิบาย ล่าสุดที่ที่เข้าสู่อาชีพก็คือขายเสื้อผ้า
อ่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ
นะคะ
ฟังจากคุณสมบัติที่คุณนุชเล่าว่าอาชอบนับเงินถ้าเป็นผมนะไปทำงานแบงก์ดีไหมได้นับเงินด้วย
แต่นับเงินคนอื่นเลยค่ะ
อ๋ออยากนับเงินตัวเอง
นับเงินคนอื่น ใช่ค่ะ
แล้วพอบอกชอบอธิบายนี่เป็นครูหรือเป็นติวเตอร์ก็ได้นะ
เอ่อขายเสื้อผ้าก็อธิบายสวยมากเลยตัวนี้ใส่แล้วดูดี
อ่าโอเคแสดงว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ยคือเราชอบลักษณะการพบปะผู้คน
อ่าเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ
ชอบการนำเสนอแล้วชอบนับเงินตัวเอง
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้เป็นความชอบส่วนตัว
ใช่ค่ะ
เราเลยประจวบเหมาะว่ารวมทุกอย่างแล้วเนี่ยค้าขายน่าจะดีที่สุด
ถูกต้องค่ะ
อ่าแล้วก็ทำงานค้าขายมาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
นะครับขายอะไรมาบ้าง
เอ่อเปิดร้านอาหารขายเอ่อ
อ่าหนึ่งคือขาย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 อาหาร
ใช่ค่ะ
ครับสอง
เอ่อขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้าขายเสื้อผ้านานสุด
นานสุดขายอาหารนี่กี่ปีครับ
ขายอาหารนี่รู้สึกว่าจะประมาณสามปีช่วงนั้นจะเป็นคาราโอเกะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ซื้อช่วยกับป้าอะไรเงี้ยค่ะก็เปิดร้านคาราโอเกะแถวแถวดอนเมืองอะค่ะช่วงนั้นก็
ครับ อ่าก็คือทำร้านอาหารร้านคาราโอเกะมาก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สามปี
เออใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าสู่งาน
ขายเสื้อผ้าเลย
ขายเสื้อผ้าอันนี้คือเปิดเป็นร้านหรือเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ เป็นร้านค่ะเป็นร้านอยู่ฟิวเอ่อเมเจอร์
อ่าโอเคอยู่ในห้างดังห้างหนึ่งอ่าโอเคขายอยู่นานไหมครับ
เมเจอร์รังสิตใช่ค่ะ โอ้ยนานมาก นานมากก็คือตั้งแต่อายุ ยี่สิบยี่สิบยี่ห้ายี่หกอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อช่วงนั้นคือวัยรุ่นเลยเรียนจบมาก็เอ่อถ้าเรียนจบมาอายุประมาณยี่สิบสามทำร้านอาหารสามปีอ่ะยี่สิบสี่ยี่สิบห้าพอจังหวะยี่สิบห้าเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งเปิดร้านขายเสื้อเลย
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ขายเสื้อผ้าเป็นแบรนด์เราเองหรือไปรับเสื้อมาขายหรือยังไงครับ
ซื้อมาขายไป
ซื้อมาขายไปปกติไปรับเสื้อที่ไหน
ใช่ค่ะ
ในยุคนั้น
ก็ ก็พลาตินัม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะประตูนำค่ะ
โอ้เคเราก็ไปเลือกเสื้อผ้าสไตล์สวยๆหรือมีร้านประจำเอามาขายครับ
มีร้านประจำค่ะมีร้านประจำแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีเอ่อมีกพี่สาวมีโกดังเสื้อผ้าที่ส่งมาจากจีน
ครับ อืมอ๋อ
จริงๆเราก็จะทำอีกก็ได้แต่ว่าด้วยความที่วันนี้เราเราชอบขายแบบนี้แล้วมันกลับไปตรงนั้นไม่ได้แล้วค่ะ
อ่าโอเค อ่าแสดงว่าธุรกิจที่ทำทำนี่คือทำเป็นธุรกิจครอบครัวด้วยทำกับพี่สาวทำกับตัวเอง
เอ่อ ตอนนั้นทำคนเดียวค่ะตอนนั้นทำคนเดียว
อ๋อตอนเริ่มต้นทำคนเดียวที่บอกเปิดร้านที่ห้างดัง
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคเป็นธุรกิจขายเสื้อผ้ารับของมาซื้อมาขายไปอะไรต่างๆรายได้ช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ถูกต้อง เอ่อรายได้ช่วงนั้นก็เลี้ยงชีพแต่ไม่ได้เลี้ยงแต่ไม่ได้สร้างอาชีพ
อืม
เลี้ยงชีพไปวันๆนะคะเหมือนกับว่าทำได้ก็ซื้อมาขายไปค่ะให้พ่อแม่ให้พ่อแม่บ้าง
อืม ครับ
ประมาณเนี้ยค่ะ
อ่ากำอ่าคุณนุชกำลังจะบอกว่าจริงๆก็คือธุรกิจดำเนินไปได้แต่ว่าเออเราก็โอเคละจ่ายค่าเช่ารายได้มาก็เป็นค่าเช่ารายได้มาก็ให้คุณพ่อคุณแม่
ถูกต้องค่ะ
เหลือชิเหลือกินบ้างเหลือใช้บ้างแบบนี้ก็คือต้องบอกไม่ลำบาก
เหลือบ้างเหลือบ้าง ใช่ค่ะ
แต่ก็แต่ก็เมื่อสักครู่เห็นคุณนุชบอกว่ายังไงครับคือมันเป็นแค่งานแต่มันไม่เห็นอนาคตแบบนี้เหรอ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
แต่ก็ขายดีนะคะเพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นเราเราชอบอาชีพงานขายแล้วก็ใส่สุดชีวิตเหมือนกัน
ครับ อ่าคำคำว่าขายดีนิยามคำว่าขายดีหน่อยขายดีคือขายยังไง
นิยาม การที่ขายดีคือถ้ามีความอยากอะค่ะ
อืม
เราจะมีวิธีการ
ครับ
ทุกอาชีพมีมีวิธีการของเขา
ครับอย่างเช่นอย่างเช่น
อย่างเช่นคุณเอ
ครับ
เดินเข้ามาในร้านนุช
อ่า
จะซื้อเสื้อให้แฟนสักอันหนึ่งซื้อเสื้อให้ตัวหนึ่ง
ครับ ผมอาจจะซื้อใส่เองก็ได้
<laughs> ก็ได้ค่ะ
<laughs> โอเค
ทีนี้คุณเอ๊หยิบเสื้อมาถูกไหมคะ
ครับครับอ่ะสมมติจับจับดูดู
นุชเอง หนูต้องขายให้ได้
คือแค่เดินไปจับเนี่ยคุณนุชขายเลย
ขายเลย
อืม
ต้องได้แน่เพราะว่าเรามีความอยากเรามีความรู้สึกว่าตัวนี้สวยตัวนี้มาใหม่นะคะพี่
ครับ
ลดราคาได้นะคะตัวนี้
โอ้
คืออธิบายทุกอย่าง
คือเชียร์กันสุดฤทธิ์
ใช่ค่ะถ้าคุณเอก็ตัดสินใจแล้วว่าเออเราจะห้าสิบห้าสิบหรือยังไงแต่อันดับแรกคือ
ครับ
แม่ค้าน่ารักแม่ค้าคุยดีเออเดี๋ยวลดให้อีกซื้อแน่นอน
อืม อ๋อ
ถึงจะไม่ชอบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าซื้อแน่นอน
อ่า แสดงว่าคุณนุชวิเคราะห์ไปแบบบียอนเลยนะวิเคราะห์ไปล้ำหน้าเลยคือกำลังจะบอกว่าการที่ลูกค้าเดินเข้ามาที่ร้านแล้วมาเดินจับจับเสื้อเนี่ยโอเคเบื้องต้นแหละเขาชอบเสื้อแต่มันไม่ได้ชอบเสื้อซะอย่างเดียว
ค่ะ ถูกต้อง
ชอบในการขาย
ใช่จ้ะ
ประทับใจในการให้บริการพูดคุยเอาหน่าเสื้ออาจจะชอบสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถูกใจคนขายเนี่ยเต็มร้อยก็ซื้อเลยโอ้โหโอเคอันนี้วิเคราะห์ได้
แน่นอน ใช่ค่ะ
beyond มากๆส่วนใหญ่ลูกค้าก็ซื้อจริงๆอ๋อโอเค
ซื้อค่ะซื้อ ซื้อ คือ เราถึงบอกว่าเราชอบงานขายเราก็เอ่อรักในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะตอนนั้นมากแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันมันก็ตอบโจทย์ในระดับหนึ่ง
อืม อืมอืม
เราถึงบอกว่าเราเราชอบอธิบายอะค่ะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่เอ่อมันเป็นอาชีพที่เอ่อสร้างชีพเฉยๆแต่มันไม่เออมันเป็นเลี้ยงชีพ
ครับครับ
เฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้สร้างอนาคตให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันเลี้ยงชีพแต่ไม่สร้างอนาคตโอเคอันนี้ขีดเส้นใต้ชอบคำนี้นะครับก็
ถูกต้องค่ะ อืม
จากการพูดคุยกันนะครับขออนุญาต ก็รู้สึกว่าคุณนุชเป็นคนน่ารักนะครับคุยสนุกอยากคุยด้วยนะครับอยากคุยด้วยแล้วก็เห็นด้วยนะครับกับสิ่งที่คุณนุชบอกแล้วก็รู้สึกอิจฉานิดหน่อยที่ว่าคุณนุชได้เจอตัวเองเร็วจังพบในสิ่งที่ตัวเองชอบและรักนะครับแล้วก็พยายามต่อยอดทีนี้ผมสนใจแบบนี้ครับจริงๆอย่างที่คุณนุชบอกว่าเรามีความสุขกับงานขายเปิดร้านทำธุรกิจส่วนตัวอะไรต่างๆอะไรที่ทำให้ตัวคุณนุชเนี่ยครับผันเข้ามาสู่งานประกันชีวิตมีใครแนะนำไปเจอเองจะไปอะไรยังไงครับ
ค่ะ ขอบ อืม ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะที่ที่มาอยู่อาชีพเนี้ยคือรายได้นะคะ
อืม
มองเห็นเพื่อนว่าเฮ้ยทำไมเขาเขาเขาเติบโตไวจังเติบโตในที่นี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมองเห็นเพื่อนแสดงว่ามีเพื่อนเอ่อเพื่อนคุณนุช
ใช่ค่ะ
ก็คือเขาทำงานประกันชีวิต
ถูกต้อง
แล้วไปเห็นเขาได้ยังไงครับ
ก็เห็นเอ่อความเปลี่ยนแปลงของเขา
ที่ไหน
เอ่อเช่นมีบ้านใน Facebook อะค่ะ
อ๋อโอเคเราก็คือส่องเฟซเพื่อนอยู่
ค่ะ มีบ้านส่องเฟซเพื่อนแต่เพื่อนไม่มาชวนนะคะเพื่อนไม่มาชวนเอ่อเขาก็มีบ้านมีคอนโด
ครับ อ่า ครับ ครับ
มีรถเพราะว่าเขาก็ทำสองคนสามีภรรยา
อ่า อ่า
อ่า ทีเนี้ยพอเขาไม่มาชวนอะ เขาคงคิดว่าเราอะโอ้โหทุ่มเทกับงานการขายเสื้อผ้ามากเขาไม่มาชวน
ครับ ครับ
ทีเนี้ยพอไม่มาชวนปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องไปทักเขา
<laughs>
<laughs> ทักเขาว่าเฮ้ยขายอะไรอ่ะ ทำไมขายดีทำไมแบบซื้อคอนโดเร็วจังเอาเงินมาจากไหนอะไรเขาบอกขายประกัน
อ่า ครับ
บอกว่าเอ๊ะขายประกันขายยากไหมเขาบอกว่า
ครับ
เธอถ้าเธอมานะเธอมาแต่ตัว
อ่าฮะ
อ่า มาก๊อปปี้ฉันนี่
อ๋อ
อ่า เราบอกไม่ต้องคิดอะไรเยอะเราก็บอกว่าเฮ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอทำไม
ครับ ครับ
ทำไมขายประกันไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่า เฮ้ยลองดูไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ครับ
ก๊อปปี้เขาเขาทำยังไงทำแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีความรู้สึกว่าเพื่อนก็เก่งอยู่แล้วคุยเก่ง
อ่า ครับ
เก่งเหมือนเรา
อันอันนี้เพื่อนคบกันอยู่นานไหมเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนหรือยังไงนะครับ
ใช่ค่ะก็คือเขาได้แฟนกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะเขา
เป็นเพื่อนที่เรียนอยู่ที่เชียงใหม่แต่ว่ามาได้แฟนกรุงเทพก็เลยมาตั้งรกรากอยู่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สมัยเรียนกันคบกันอยู่นานไหม
ก็ตั้งแต่อยู่เอ่อปีหนึ่งอะค่ะ
อ่ะย้อนกลับไปหน่อยเพื่อนคนนี้สมัยนั้นเนี่ยบุคลิกหน้าตาเป็นยังไง สวยกว่าเราไหม
สวยกว่า
พูดเก่งกว่าเราไหม
เอ่อพอกันค่ะ
พอกันคือความพูดเก่งความน่าสนใจมีเสน่ห์พอๆกันเขาสวยกว่า
ก็คือไปด้วยกันแย่งกันพูดอะค่ะ
อ๋อโอ้เหรอครับอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
โอเค อ่าน่าสนใจอ่าทีนี้ระหว่างที่เราย้ายมากรุงเทพเพื่อนก็อยู่กรุงเทพก็ทำงานประกันชีวิตไปเราก็ทำงานธุรกิจเสื้อผ้าของเราไปแต่เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงจากในเฟซเพื่อนเพื่อนก็ไม่ได้โทรมาชวนด้วย
ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ ไม่ชวน
โอ้คุณนุชนี่แตกต่างจากวิทยากรสองท่านแรกวิทยากรสองท่านแรกยังมีคนมานำเสนอมาแนะนำมาเชิญชวนอันนี้เปล่าเลยเราเป็นคนวิ่งเข้าหางานประกันเองโดยการที่เออเราได้เห็นว่าเพื่อนทำงานกับสามีมีบ้านใหม่มีรถใหม่มีคอนโดใหม่มีอะไรต่างๆเราก็เลยติดต่อเลยทักไปที่เพื่อนเพื่อนบอกว่าเออแกมาเลยแกทำได้แน่ขายประกันง่ายๆด้วย
ค่ะ ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เราเชื่อเขาเลยเหรอว่าขายประกันง่ายๆ
เชื่อเลยเชื่อเลย
อ่า
เชื่อเลยเพราะว่าวันเนี้ยเอ่อเขาทำให้เราเห็นถูกไหมคะ
ครับ ครับ
เขามีเอ่อคอนโดภายในหนึ่งปีเขา
ภายในหนึ่งปี
เอ่อมีโบนัสอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูเอ่อดูมาเรื่อยๆดูปีหนึ่งนะคะเขาก็มีจนเราทนไม่ได้ไง
ครับ อ๋อ กำลังจะบอกว่าเราก็ไม่ได้เชื่อง่ายซะทีเดียวแต่เราตามส่องมาเป็นปี
ใช่เราก็ ถูกค่ะ
แล้วเราก็เลยเชื่ออ่าโอเคหลังจากที่ตัดสินใจมาแล้วยังไงครับมันยากไหม
เอ่อถามว่ามาแล้วเนี่ยไม่ยากเลย
ครับ
นะคะถามว่ามันยากไหมมันก็ยากสำหรับเด็กใหม่เนาะแต่ด้วยความที่เรามีพื้นฐานในการขายอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
และอีกอย่างเพื่อนก็บอกกับเราเองว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
อืม
มาเลยมาก๊อปฉันเนี่ย เอ่อฉันทำแบบไหนเธอทำแบบนั้นนะ
อืม
อ่ะก็พากันออกตลาดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พาเราออกตลาดเอ่อเขาก็ขายเขาพูดแบบ
ขายให้ดู
ขายให้ดูแบบเขาพูดอะไรแบบดีมากค่ะแล้วก็พูดซ้ำดีมากค่ะเงี้ยเขาคือก๊อปปี้ก๊อปปี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ <laughs> อ๋อ อ่าแสดงว่าตอนที่ไปลองพบลูกค้าด้วยกันอ่าเขาก็ประกบไปเป็นพี่เลี้ยงออกภาคสนามเขาก็บอกว่าเวลาเขาพูดอะไรให้เราพูดประโยคเบิ้ลไป
ค่ะ ถูก ใช่ค่ะ ถูก
อ่าดีไหมคะดีค่ะไอ้แบบนี้
คือแบบสิงสถิตเลยอะค่ะอยู่ข้างๆเลยแบบอ่าใช่
ตามติดประกบอ่า learning by doing อ่าเราทำไปด้วยดูไปด้วย
ถูกค่ะ
copy คนสำเร็จเราก็สำเร็จ
ถูกต้องค่ะ
นะครับอ๋อแสดงว่าจุดเริ่มต้นของอาชีพเมื่อกี้คุณนุชบอกแล้วว่าก็เกิดจากการที่เราเนี่ยส่องเพื่อนเห็นเพื่อนแล้วก็กล้าเข้าสู่อาชีพตัดสินใจเข้ามาเลย
สองเพื่อน ใช่ค่ะ
ช่วงนั้นธุรกิจเออในส่วนของเสื้อผ้ายังทำอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ก็ให้ให้ฝากพี่อ่าใช่ค่ะ
ให้คนอื่นช่วยดูไปอ่าเราก็มาสนใจมุ่งเน้นมาพัฒนาทางด้านนี้
ใช่ค่ะ
ก็คาดหวังที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกันนะครับทีนี้พอจะบอกได้ไหมว่าเสน่ห์ของงานประกันชีวิตเนี่ยมันมันดียังไงถึงทำให้เราตัดสินใจทิ้งธุรกิจที่เรารักคือธุรกิจเสื้อผ้าแล้วมาทำในส่วนตรงนี้
ถูกต้องใช่ค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะเอ่อเสน่ห์ของตัวแทนนะคะแล้วก็เสน่ห์ของอาชีพ
ครับ ครับ
นักขายประกันชีวิตเนี่ยมีเยอะมากนะคะมีเยอะมากนะคะ
อืม
ต้องบอกงี้ก่อนว่าส่วนตัวเองเนี่ยกรีดเลือดมาคือเป็นตัวแทนประกันชีวิตได้เลยนะคะ
โอ้กรีดมาปุ๊บเลือดไหลมาเลยตัวแทนตัวแทนตัวแทนแบบนี้อ่ะครับ
อ่า ใช่ค่ะ ที่พูดแบบนี้นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยอยู่แบรนด์ บอกพูดได้นะคะอ่าอีกค่ายหนึ่ง
อ่าค่ายหนึ่งไม่ไม่พูดดีกว่าอ่าอยู่ค่ายเดิมมาก่อน
ค่ะ อ่าแปดปีเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้รวมๆแล้วประมาณสิบเอ็ดปีแล้วทำไมสิบเอ็ดปีนุชถึงยังอยู่ตรงนี้
ครับ อืม
ค่ะมันแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้ถูกไหมคะแล้วก็ยังดีกว่านี้ได้อีก
ครับ อ่า
นะคะ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเสน่ห์ของเขาเนี่ยค่ะ นุชมีสโลแกนด้วยนะคะ
ครับ
ทำกับนุชเนี่ยไม่เสียใจแน่นอนทำไมถึงพูดแบบนี้พูดกับเคสเล็กเคสน้อยเคสใหญ่เคสรายเดือนเคสรายปี
ครับ
พูดแบบนี้เพื่อที่จะให้ลูกค้านะคะมั่นใจในตัวเรา
อ่า
แล้วเราเองก็ยึดมั่นคำพูดนั้นที่จะดูแลเขา
อ่า
แล้วไม่มีเหตุผลอะไรนะคะที่เราจะไม่ดูแลลูกค้าเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยจ่ายเบี้ยปีที่หนึ่งปีที่สองปีสามจ่ายห้าปีบริษัทจ่ายค่าคอมให้เราห้าปี
ครับ
ลูกค้าจ่ายเบี้ยสิบปีจ่ายค่าคอมให้เราสิบปีมันเป็น passive income แน่นอน
อ่า นะครับ
นะคะ
โอ้
มันถึงเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งของธุรกิจแล้วก็ตัวแทนของประกันชีวิต
ครับ
คือเราไม่ต้องลงทุนอะไรด้วยอันนี้ชอบมากก็คือมาแต่ตัวเนี่ยค่ะ <laughs> ทุกวันนี้ก็เลยแบบมาแต่ตัววิธีการเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เสน่ห์ของตัวแทนนะคะเยอะมากนะคะแล้วก็เสน่ห์ของอาชีพก็ มีทั้งอิสระทางการเงินแล้วก็อิสระทางเวลาด้วย
อืม ครับ โอเคสรุปประเด็นนิดนึงนะครับเอ่ออย่างที่เมื่อสักครู่คุณนุชเอ่อได้มีการคุยแล้วว่าเสน่ห์โหของอาชีพมีมากมายหลายข้อเลยนะอ่าอย่างเอ่อมีอยู่ข้อหนึ่งคุณนุชก็บอกว่าเสน่ห์ของอาชีพก็คือมันมันเป็น
นะคะ ใช่ค่ะ
passive income คือเราขายประกันเนี่ยสมมติว่าสัญญาประกันชีวิต ห้า ปี เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นตลอด ห้า ปี สัญญามันจ่ายเบี้ย สิบ ปี เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่น สิบ ปี ซึ่งอันนี้เป็น passive แน่ๆ ขายหนึ่งครั้ง
ถูกค่ะ
แต่ได้ผลประโยชน์ต่อเนื่องกลับมาเรื่อยๆ
ถูกค่ะ
และยิ่งบางครั้งบางคนอย่างคุณนุชอย่างนี้ก็อยู่ในอาชีพนี้มานานเหมือนกันนะครับจะที่เดิมที่ใหม่เนี่ยกี่ปีไม่รู้แต่อยู่มาสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
เราก็ยังมีเบี้ยที่ลูกค้าส่งต่อมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ลูกค้าก็ happy เราก็มีความสุขนะครับแล้วก็มีการชอบเอ่อเขาเรียกชอบพอกันต่างๆ
แฮปปี้ ถูกค่ะ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
ก็เหมาะกันมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งเขาเรียกหนึ่งตอบโจทย์ละกันอ่ะทีนี้ ถามอีกหน่อย ถ้าสมมติวันนี้ผมเป็นลูกค้านะครับ อะไรที่เป็นส่วนสำคัญหรือเป็นส่วนช่วยที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยต้องซื้อประกันกับคุณนุชเมื่อกี้คุณนุชบอกแล้วว่าบอกลูกค้าทุกรายเลย
อืม
อ่าบอกว่าอะไรนะครับ ถ้าซื้อประกัน
ทำกับน้องนุชไม่เสียใจแน่นอน
ยังไง
เอ่ออย่างที่บอกค่ะว่าปัจจัยที่ทำให้ขายได้เนาะ
ครับ
เอ่ออันดับแรกเลยนะคะก็คือวิธีการ
อ่า
ค่ะวิธีการเนี่ยนอกเหนือจากวิธีการแล้วเนี่ยมันปัจจัยมัน มีทั้งความอดทน
ครับ
ความรู้นะคะ
อืม
ฝึกฝนออกตลาดทุกวันนะคะ พูดซ้ำๆทุกวันนะสวัสดีค่ะ หนูเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับ
แบบประกันมีอย่างนี้อย่างนี้นะคะอะไรเงี้ยคือพูดจนเราคล่อง
ครับ
เลยนี่มันก็มันก็ไม่ต้องแปลกใจว่าเราจะต้องเก่งขึ้น วันวันหนึ่งพูดแล้วมันได้เงินนะคะพี่ มันก็เลยต้องพูด สอนทีมงานเสมอว่าวันนี้ถ้าคุณไม่พูดอะค่ะ คุณก็ไม่ได้เงินอยู่แล้ว
อ่า
มันก็เลยต้องเป็นคือจะพูดเสมอว่าถ้าออกไปทำงานอะเราไม่ได้งานแสดงว่าคุณไม่ได้ทำงาน
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถึงบอกว่าพูดให้มากก็ได้เงินมากค่ะ
อ่าโอเคคุณนุชคุณนุชพยายามจะสรุปอย่างนี้ว่าเอ่อปัจจัยที่ทำให้เอ่อคุณนุชประสบความสำเร็จในงานงานนี้ก็คือการที่เราได้พบลูกค้าบ่อยๆ
ใช่ค่ะ
ออกทำงานทุกวันได้พูดทุกวันนะครับก็ลูกค้าตอบรับบ้างปฏิเสธบ้างก็เป็นการฝึกฝนให้ตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆ
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็พอเก่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโอกาสปิดการขายโอกาสในการที่จะได้ก็ได้มากขึ้นเรื่อยๆ
เยอะ ค่ะ
ทีนี้ถามหน่อยครับไอ้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเอ่อถ้าพูดถึงเคสแรกแล้วกันอ่ะเคสแรกที่ขายได้ย้อนกลับไปนะครับอ่าช่วยเล่าเคสแรกให้ฟังหน่อยว่าขายได้เนี่ยยังไง
เคส เคสแรกเป็นคุณครูค่ะค่ะคุณครูเนี่ยผู้นำเนี่ยเราตอนนั้นเป็นตัวแทนใหม่เคสแรกนะคะก็เป็นคุณครู
ครับ
ผู้นำพาไปอีสาน
ครับ
เราเป็นคนเหนือถูกไหม <laughs> เราไปอีสานอ่ะ
อ่าคนเชียงใหม่
ใช่ค่ะต้องไปพูดต้องไปพูดเจ้าอย่างนี้ถูกไหมคะแต่ไปทางทางอีสานเราไม่พูดไม่ได้อยู่แล้ว
เจ้าเลยแหละ ครับ อีสาน ครับ
ทีเนี้ยด้วยความที่ไปโรงเรียนผู้นำพาไปโรงเรียนเราไปห้องพักครู
ครับ
ค่ะทีนี้ก็เดินเข้าไปในห้องพักครูผู้นำก็บอกว่าอ่ะเธอไปคุยโต๊ะนี้โต๊ะนี้โต๊ะนี้นะอะไรเงี้ย
อืมอืมกระจายไปตามโต๊ะ
กระจายไปตามโต๊ะ
ครับ
เราก็ไปคุยกับคุณครูผู้ชาย
ครับ
ค่ะทีนี้เราก็สวัสดีค่ะคุณครูอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรเนี่ยบอกคุณครูคะวันนี้มีตัวลดหย่อนภาษีหรือยัง
ครับออกไปเปิดด้วยกันแล้วหย่อนภาษีคุณครูตอบว่า
อ่า ใช่ค่ะ อ๋อก็ยังไม่ได้เสียภาษีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณครูค่ะ
อ๋อคุณครูรายได้น้อย <laughs> อ่าครับ
ค่ะทีนี้ก็บอกว่าคุณครูคะวันนี้คุณครูอะอายุยังน้อยฝากออมอ่ะเรามีแบบอ่ามีแบบออมสั้นๆคุณครูมีลูกหรือยังคุยกันคุยกันแบบคือเราโลแผนมาตั้งแต่กลางคืนไงคะ
ครับ อืม อ่าเราเตรียมแผนไว้เมื่อคืน
อ่าเราเตรียมแผนมากลางคืนเพราะว่าเราก็คุยคุยคุยทีเนี้ยเรามีความรู้สึกว่ามันสิบนาทีแล้ว
ครับ
หันไปแบบหาผู้นำผู้นำกำลังเซ็น
เดี๋ยวนะ คุยกับลูกค้าแค่สิบนาทีโต๊ะอื่นนี่เซ็นแล้ว
เสร็จแล้ว
<laughs> คือเขาขายประกันก็ได้แล้วเหรอสิบนาทีเนี่ย
อันนี้หนูไม่รู้นี่คือผู้นำไงคะผู้นำเขาเก่งแล้วไงคะเขาขายยังไงของเขาไม่รู้อะ
อ๋อครับ อ่าอ่า โอ้เขาเก่งมากสิบนาทีปิดการขายได้แล้ว
อ่าเก่งมาก ใช่ค่ะมันสิบแต่ความสิบนาทีของเรารู้สึกนานจังเลย
ครับ
ค่ะทีนี้เราก็เราก็เอ๊ะทำยังไงดีอะไรเงี้ยคือแต่ว่าคุณครูเขาเป็นคนอีสานถูกไหมคะ
อืม
เราก็เขาก็คุยกับคนข้างๆหรือว่าคุยภาษาอีสานอะ
อืมก็คุยภาษาถิ่นกัน
ใช่หนูก็หนูก็เลยแบบหลุดพูดออกมาแบบไอ้ไอ้บัตรประชาชนมานำ
<laughs>
คุณครูควักให้เลย
อ๋อเหรอโหมีหน้าล่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นเป็นเคสที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันยากเหรอเฮ้ยหรือว่ามันง่ายเพราะ
โอเค ผมเข้าใจแล้วแหละที่ทำไมอะไรนะผู้นำเหรอเขาขายสิบนาทีเขาได้เขาใช้ภาษาถิ่นตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่เราก็ไม่ได้ฟังเขาไงเขาก็เขาก็ต้องแบบเอ่อให้เรารู้สึกว่าเรามีศักยภาพถูกไหมคะเรา
เออ อืมโอเค
อ่าไม่ต้องมาให้เราเป็นตัวของตัวเองขายไปได้เลยเธอขายได้เลยเนี่ยเพราะว่าเธอ
คือพูดยังไงก็ซื้อ
ใช่ก็คือเหมือนกับว่าทำยังไงก็ได้
อืม
กลายเป็นว่าความรู้สึกเรานะตอนนั้นคือเราต้องปิดการขาย
อืม
ไม่ได้ให้แบบพูดวนอยู่นั่นนะพูดวนเนี่ยการปิดการขายไม่ได้ยากนะคะ
ครับ อืม
เวลาเราขายลูกค้าเนี่ยคุยคุยคุยแบบเสร็จเนี่ยเราต้องบอกว่าเออคุณครูคะ
ครับ
เอ่อให้ส่งเอกสารที่บ้านที่ทำงานคะ
อ๋อทึกทักปิดการขายเลยเข้ากระบวนการขายทึกทักไปเลยครับ
อ่าอ่าอ่าเป็นการขายใช่ค่ะ ถ้าถ้าคุณครูบอกว่าเฮ้ยเธอนู่นนี่เออก็วนอีกรอบนึง
ครับ
คุณครูคะน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่คะ
อ่าก็วนกลับมาปิดการขายใหม่
อ่าวน วนสามรอบ
ครับ
อันนี้คือการปิดการขาย
ครับ
แต่วันนั้นอะ ไอไอบัตรประชาชนมานะได้เลย
ก็คือทดลองปิดการขายครั้งแรกก็ได้เลย
ครั้งแรกได้เลย
คือต้องบอกงี้ว่าโดยโดยปกติในการขายนะครับก็จะมีกระบวนการหรือมี process ต่างๆซึ่งเราเรียนรู้อยู่แล้วว่ากระบวนการขายมันไป
ค่ะ
process นั้น process นี้สุดท้ายต้องมาสรุปจบที่ไปการปิดการขายซึ่งเมื่อกี้คุณนุชก็แชร์แล้วว่าต้องปิดการขายอย่างน้อยประมาณสามครั้ง
ใช่ค่ะ
อาจจะขอบัตรประชาชนช่วยเซ็นชื่อตรงนี้บอกน้ำหนักส่วนสูงจ่ายยังไงดีอะไรแบบนี้ซึ่งเราแค่ลองดูว่าขอบัตรประชาชนได้ไหมเขาให้มาเลย
ให้มาเลยจริงๆครูรอตั้งนานแล้ว
อ่าเราก็ไปวนอยู่นั่นแหละ
เราไม่พูดเองใช่ค่ะ
โอเคแสดงอันนี้ก็เป็นเคสแรกที่ขายมาได้
อืม เป็นเคสแรกเป็นรายเดือนก็เอา
อ่ารายเดือนก็เอาอ่ะเล่าถึงเคสประทับใจบ้าง
<laughs> รายเดือนก็เอา ค่ะ เคสประทับใจนะคะเป็นก็เออเป็น เป็นเคสแนะนำนะคะเป็นเออเป็นของของแฟนเพื่อนแฟนอย่างเงี้ยค่ะมีแฟนแล้วนะ
ครับ อ๋อครับ
อืม ทีเนี้ย
<laughs> บอกผมทำไม
ค่ะบอกไว้
อ๋อโอเค อ๋อมีแฟนแล้วก็คือลูกค้ารายนี้เป็นเพื่อนของแฟนเราเพื่อนของสามีอย่างนี้
ก็คือค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเอ่อทีเนี้ยเขาก็ก่อนที่เราจะไปคุยกับเขาเนี่ยเขาบอกว่า
อ่า
ให้เวลาแค่ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที
อืมยี่สิบนาทีเนี้ยคือเรารู้แหละว่าเขาอะทำแน่นอน
ครับ
เราก็เตรียมกันไปจากบ้านแล้วว่าเคสเนี้ยหนึ่งล้าน
ครับ
ค่ะเบี้ยนะคะหนึ่งล้าน
อ๋อตั้งใจไว้เลยจะไปขายหนึ่งล้านเบี้ยหนึ่งล้าน
ตั้งใจ เอาแค่ใบเนี้ยหนึ่งล้าน
ครับ
ไปถึงก็คือแค่เซ็นก็คือจบ
กลับเลย
ก็ไม่เอ่อกลับเลย
ครับ
ทีเนี้ยอ่าสิบยี่สิบนาทีเนี้ย เขาเป็นเพื่อนกันก็คุยกันแล้ว
ครับ
หมดไปแล้วห้านาที
ครับ
ค่ะทีเนี้ยด้วยความที่แฟนอะลุกไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
เหลือกันเนี่ยสองคน
ครับ
ห้องก็เย็นห้องเย็นมากห้องผู้บริหารใหญ่โตมากแบบ
อ๋อไปขายที่ออฟฟิศเขาครั่บ
ใช ค่ะทีเนี้ยก็อยู่กันสองคนเขาก็พูดกับเราคำหนึ่งบอกว่า
ครับ
เนี่ย เธอเนี่ยถ้าเธอไม่ใช่แฟนเพื่อน อ่า
ก็คงไม่ซื้อ
เธอไม่มีสิทธิ์มาคุยกับผมนะ
โอ้ไม่มีสิทธิ์มาคุยด้วยโอ
ไม่มีสิทธิ์เลยนะคะ
้
ก็ค่อนข้างที่จะมีตังค์ค่ะตกใจ
ตกใจไหม ตกใจห้องอากาศเย็นด้วย
ยิ่งเย็นเข้าไปใหญ่เลยหนาวเลยทีนี้เราบอกว่าเอ้ยเฮ้ยทำไงดีเนี่ย
ครับ
เรารีบควักห้าแสนให้เขา
อ้าวก็ไหนเมื่อกี้บอกตั้งใจไว้ล้านหนึ่ง
<laughs> ใช่
อ๋อพอตกใจปุ๊บเหลือใบข้อเสนอห้าแสนเลย
ตกใจ ใช่ค่ะใช่ใช่
อ่าแล้วลูกค้ายังไงครับ
ลูกค้าตกลงที่ห้าแสน
อ้าวอ้าว
แต่ว่ามันไม่จบนะคะก็คือเขาก็คงจะเอ็นดูเราอะค่ะทีเนี้ยเขาก็พอจบที่ห้าแสนปุ๊บเนี่ย
ครับ
เวลาเราบอกว่าเอ้ยพี่พี่คะเนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่งนะอันนี้คือหลังนะคะตอนที่เอากรมธรรม์ไปให้
ครับ อ่าหลังจากที่ปิดการขายครั้งแรกห้าแสน
ตอนที่ไปมอบกรมธรรม์นะคะ
ครับ
ก็ก็ทำเพิ่มมาอีก
อืม
ทุกวันนี้ลูกค้าคนนี้นะคะเป็นลูกค้า วี วี ไอ พี ของซัมซุงด้วยนะคะ
อ๋อ วีวีไอ พี เลย
แล้วก็เวลาเราเอ่อมันมีอยู่ปีหนึ่งที่เราอ่ะจะติดคุณวุฒิต่างประเทศนะคะเอ่อเราก็ไปขอบอกว่าพี่เหลืออีกนิดนึงนะช่วยช่วยน้องอีกสักเล่มนึงนะคะอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
เราก็รู้เอ่อเขาก็ให้เราเลย เวลเอ่อปีนั้นรู้สึกประทับใจตรงที่เราอ่ะไปเจอเขาที่ต่างประเทศด้วยเพราะเราติดคุณวุฒิโอ้แบบบริษัทพาไปแล้วทีนี้ก็ไปเจอเขาที่นู่นเราก็รู้สึกว่าเขานั่นแหละเป็นคนที่ทำให้เรามาเที่ยวที่นี่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า โอเค ก็ต้องบอกว่าเป็นเคสที่ประทับใจอีกเคสหนึ่งนะครับเป็นก็เรียกเป็นเพื่อนแฟน
ก็เลยประทับใจ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วตอนแรกเนี่ยเราตัดสินใจว่าเราจะเสนอหนึ่งล้าน แต่ด้วย
ค่ะ
<laughs> เพื่อนมาพูดทำให้ตกใจเลยยัดเสนอไปห้าแสนแต่สุดท้าย
จริงๆเราต้องขอบค่ะจริงๆเราต้องขอบคุณนะคะที่เขาบอกเธอไม่มีสิทธิ์มาคุยกับเราต้องขอบคุณค่ะที่อะไรอย่างเงี้ยจบแล้วเนี่ยได้ล้านหนึ่งแล้ว
อ่า ครับ
แต่ว่าได้ห้าแสนค่ะ
อ่า วิเคราะห์นิดหนึ่งครับ อะไรที่เป็นองค์ประกอบที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ
องค์ประกอบเอ่อความสำเร็จก็คือต้องตัวเราก่อน
อืม
อย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้มาอาชีพเนี้ย มาด้วยความอยากความอยากมันค่อนข้างที่จะมาก
ครับ ครับ
มากพอแล้ววิธีการเราก็ค่อนข้างที่จะเยอะ
อืม
เอ่ออย่างที่บอกค่ะว่าลูกค้าเนี่ย วิธีการของเราเนี่ยมันมันบางทีมันไม่ได้ยากนะคะทุกคนมีวิธีการเป็นของตัวเองหมด
อืม ครับ
นะคะ บางคนตั้งกำแพงไว้ค่อนข้างที่สูงเพื่อที่จะเราเนี่ยกว่าที่เราจะเดินไป ขายประกันเนี่ยต้องใช้พลังเยอะ
ครับ หมายถึงลูกค้า
ที่จะ หมายถึงลูกค้า
อ่าลูกค้ามีกำแพงสูง เราใช้พลังเยอะ
ใช่ค่ะแต่ว่าวิธีการของเรามันเราก็ต้องคิดและว่าเออมันคือบอกทีมงานเสมอค่ะว่าเงินมีทุกที่
ครับ อืม
แต่เราจะไปคว้าด้วยวิธีการแบบไหนที่เราจะไปเอาเงินลูกค้ามาได้ อยากรู้ไหมคะว่าวิธีการของนุชทำยังไง
ยังไงครับ
ค่ะไม่ยากเลย
อ่าสั้นๆ สั้นๆ
จริงๆแล้วเอ่อองค์ประกอบหลักๆเลยเนี่ยอย่างที่บอกมันมันเราต้องไม่เหมือนใครอะค่ะ
อ่า เราต้องไม่เหมือนใคร
อ่าต้องไม่เหมือนใครเราก็ทุกคนอาจจะแตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
วิธีการของนุชนิดเดียวเองสวัสดีสวยๆอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีไหว้งามๆทำแน่นอนเราไม่ต้องปีนกำแพงข้ามไปทะลุกำแพงได้เลย
ครับ อ่า โอเค
เออ
น่าสนใจ กำลังจะบอกแบบนี้ครับ สำหรับคนใหม่ๆ ที่กำลังตัดสินใจ
ค่ะ
กำลังลังเลอยู่ว่า เอ๊ะ ประกันชีวิตเนี่ย มัน มันยากหรือมันอะไรยังไง คุณนุชบอกว่าปกติแล้วลูกค้าเนี่ยจะมีกำแพงไว้ป้องกันอยู่
ค่ะ
มันมีวิธีเคล็ดลับง่ายๆนิดเดียว สวัสดี สวัสดีไหว้งามๆอันนี้คือทลายกำแพงแล้ว
เอ่อ จริงๆวิธีการมันมีเยอะอย่างสมมุติว่าอย่างหนูตัวหนูเองอะเข้าเอ่อทำงานเป็นทีมถูกไหมคะแล้วแล้วเวลาเราไปเนี่ยเป็นองค์กร
อืม ครับ อืม
เอ่อห้องพักครูหรือว่าสถานอะไรที่มันเป็นองค์กรทั้งหมดเลยนะคะเราเราจะเข้าไปตัวเล็กๆสวัสดีไม่สวยใครก็ไม่อยากจะคุยด้วย
ครับ อ่าเราต้องเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการสวัสดีใหญ่ๆเลย
ถูกไหมคะ ยิ่งใหญ่ ทำตัวใหญ่ๆไว้เลย
ครับ
คือคนข้างหลังที่ที่เป็นทีมงานของเราเขาก็จะได้ฮึกเหิมเขาก็จะได้มีแรงที่จะแบบใครจ้องตาก็ไปคุยได้เลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเป็นผู้นำเราแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกแบบ
อืม อ่า เราไหว้เล็กๆก็ดูไม่ยิ่งใหญ่ลูกทีมเราก็จะดูแบบงอๆไปด้วยอ่าฉะนั้นการเปิดตลาดการเข้าไปเปิดตัวความมั่นใจ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ ความมั่นใจค่ะ
เป็นสิ่งสำคัญ
ถูกค่ะ
อ่าโอเคนะครับก็มาถึงช่วงท้ายนะครับสนุกมากๆแต่เวลาผ่านไปเร็วๆนะครับ
เร็วๆค่ะ
เอ่ออยากจะให้ทิ้งท้ายนะครับทิ้งท้ายสำหรับคนใหม่ๆว่าถ้าอยากมาประสบความสำเร็จนะครับเหมือนคุณนุชเนี่ยต้องทำยังไงต้องเริ่มยังไง
ก็อยากจะฝากนะคะถึง คนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะกำลังจะ
ตัดสินใจ
ตัดสินใจนะคะมาอยู่กับซัมซุงประกันชีวิตนะคะ
ครับ
วันนี้อยากจะบอกว่า Smart Success ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าสิบเอ็ดแล้วถ้านับเป็นปีก็เป็นเวลาที่สี่ปีแล้วนะคะที่ที่เรามี
อืม
Smart Success นะคะแล้วก็คนประสบความสำเร็จที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เอ่ออยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนนะคะ มีความฝันมีความอยากแล้วก็ หนูทำได้ทุกคนก็ทำได้นะคะ วันนี้ค่ะถ้าหากยังไม่เจอสิ่งที่รักนะคะก็ให้รักในสิ่งที่ทำก่อนนะคะ
อ่าโอเคนะครับก็สุดท้ายนะครับอยากจะให้ฝากคำขอบคุณนะครับถึงใครก็ได้อ่ะช่วงสุดท้ายเชิญเลยนะครับ
ค่ะก็ต้องเอ่อขอบคุณนะคะแม่อ้อยสรวีนะคะขอบคุณพี่โอภาสท่านโซนนะคะที่เป็นทุกอย่างให้กับทีมน้องนุชนะคะที่สุดแล้วก็ขอบคุณทีมงานนะคะตัวแทนนะคะตั้งแต่ full time part time นะคะที่ร่วมกันนะคะแบบทุกๆเป้าหมายเนี่ยเราเราเราทำงานเป็นทีมจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากถึงคนที่มานะคะให้คุยกับ ผู้นำเยอะๆนะคะถ้าเราอยากจะสำเร็จให้คุยกับคนที่เราพามาเยอะๆแล้วก็ ตั้งเป้าหมายไว้ให้แบบแล้วลงมือทำคืออยากจะบอกว่าแรงบันดาลใจอะค่ะอย่างเดือนนี้เรามีแรงบันดาลใจในส่วนของเดือน เดือนกุมภาพันธ์เป็น
เดือนแห่งความรัก
เดือนแห่งความรักนะคะหนูก็บอกทีมงานเสมอว่า มีเป้าหมายพอมีเป้าหมายมีแรงแรงมันก็ทำให้เราลงมีมีแรงบันดาลใจการบันดาลใจก็ส่งแรงให้เราทำ
อืม
ทีเนี้ยมันก็เลยอยากจะบอกให้น้องๆว่า ทุกอาชีพอะค่ะ อยากให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจแล้วก็ลงมือทำให้สำเร็จค่ะ
โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับบทสรุปตรงนี้เชื่อผู้นำชีวิตก็สำเร็จได้นะครับอ่าขอบคุณท่านวิทยากรด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับ
ถูกต้องค่ะ ขอบคุณค่ะ